สวัสดี
สวัสดีครับแม่เพชรสวัสดี
ค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ
แม่เพชรฉายาละวันจะได้ก่อนค่ะ
ค่ะ
แม่เพชรลอยงวด
แม่เพชรร้อยงวดบ่ค่ะพี่
ครับ แต่ว่าที่นี้เนี่ยคือหนึ่งปียังไม่หลุดครับ
หนึ่งปียังไม่หลุด
ครับว่าว่าสิเป็นเลขจับคู่หรือเลขวิ่งครับ
เอาถามแม่เพชรเลยสามตัวเขามาจากงวดแล้วครับแม่เพชร
ปีปีปีหกแปดเนาะ
ครับ
ทั้งหมดมันสิเข้าอยู่หาหางวดหมดปีนะ
สามตัวบ่ครับแม่เพชร
จ้าสิเข้าอยู่หางวด
สำหรับ
แต่ว่าปีหกเก้านี่ย่านเขาคุงวด
เอาให้เขา
วางได้ก่อน
ทั้งบนทั้งล่างเลยบ่แม่
ทุกงวด
ปีหกเก้านี่ย่านเขาคุงวดเยอะ <laughs> สามตัว
บุ้ย
เป็นไดคือวางสั่นแม่มีความมั่นใจบ่จ้า
แม่มีความมั่นใจบ้านนี้ดวงเจ้าของก็ปีปีสิมานี่มันก็ขึ้นแน่
โอ
แสดงว่าเราก็ต้องจับถือก
้
ครับ
เราเฮ็ดแล้วเราจับถือกมันก็ได้เนาะ
ครับผม
แม่เกิดปีใดครับ
เราจับบ่ถือก
คือว่าดวงจะขึ้น
ปีมะโรง
ปีมะโรง
โอ้งูใหญ่
งูใหญ่นั่น
แสดงว่างวดวันที่สองสิฮอดนี่บ่แน่สาม
มังกรค่ะ
บ่บ่แน่สามตัวเฮ็ดให้แล้วล่ะแต่ยังบ่ทันได้ตัด
ตัวตรง อ๋อมื้อนี้แม่เพชรจะให้สุดเต็มไปก่อนบ่จ้า
เฮ็ดให้เต็มเต็มสุดนะเฮ็ดให้แล้ว จ้ายังบ่ทันได้ตัดว่าตัวเดียวเน้นๆ
นี่เอา
แม่เพชรร้อยงวด
ชุดเต็ม
แม่
ชุดเต็มบนล่างไปเลยบ่ครับทั้งบน
ร้อยงวด
แม่นเต็มทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าก็ก็แยกออกให้อยู่แยกออกอยู่ตัวกันตัวนั่นแต่ว่ายังบ่ทันได้ตัดให้มันเป็นหน่อยเพราะว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดเลขดับหมดซุล่ะ
ทั้งล่างอยู่ในชุดเดียว
เตรียมตัวลงให้ห้อง
แม่เพชรขอถามความฝันแม่เพชรฝันบ่ครับ
อ๋อ
เขียนนะ
งวดนี้บ่ทันได้ฝัน
บ่ให้เพิ่นเอาเอาของเฮามาเขียน
งวดนี้บ่ทันได้ฝัน
บ่ทันได้ฝันเอาแต่สูตรไปก่อนเนาะ
จ้าเอาสูตรไปก่อน
เอาสูตรเต็มไปก่อน
เอาส่วนใหญ่มันก็เข้าเลขสูตรเท่านี้ล่ะบ่ค่อยพลาดดอกเลขสูตร
สิบหกที่ผ่านมานี่เข้าตัวใดครับเนี่ย
เข้าห้าสองหั่นล่ะแต่ให้สองห้าให้สองห้าแต่ว่าตัวเลขสามตัวก็ให้ให้หนักห้าสองหกให้หนักให้หนักตัวนั้นให้หันให้ให้กลับให้หันพร้อม
ครับ ตัววิ่งนี่วิ่งสองกับหาเข้ากันพอดี
แม่นวิ่งสองกับห้าล่างบนวิ่งสองกับแปด
ครับ สำหรับเลขติดเลขแล่นนี่บ่เคยพลาด
ส่วนใหญ่ก็บ่พลาดแต่ปีนี้ก็บ่พลาดจักเที่ย
ครับ ปีหนึ่งบ่พลาดจักเที่ยเด้อพี่น้อง
แต่ว่าต่อไปเราก็บ่รู้จักเนาะต่อไปทางหน้าแต่ว่าว่าเพิ่นว่าปีนี้บ่พลาดจักเที่ย
ครับ ปีหน้ามั่นใจร้ายปานใดครับเนี่ยปีหน้านี่
โอ้มั่นใจหลายปีหน้า <laughs> วันที่สองนี่มั่นใจคิดว่าสิได้สามตัวฝาก
วันที่สองเนี่ย
fc อยู่นี่แต่ยังบ่ทันได้ตัดดอกเฮ็ดเฮ็ดออกไปคร่าวๆแล้ว
ครับ
ยังบ่ทันได้ตัด
เป็นของขวัญปีใหม่บ่คุณแม่
แม่นเป็นของขวัญปีใหม่กินปีใหม่หมดเงินแล้วก็เอาเงินต่อ
คันอยากได้หน่อยๆแคนๆนี้เอาปีหน้าจังโทรมาหาแม่นบ่ครับวันที่หนึ่ง
<laughs> เอาเงินต่อ จ้าโทรมาวันที่หนึ่งก็ได้โทรมามื้อเลขออกก็ได้
ครับ
อันอยากได้น้อยตัวลง
อืม
เพราะว่ามันก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดหมดซุสูตร
ครับ
มันคันมันมีแต่ว่าบ่เฮ็ดหยังเฮ็ดแต่เลขมันก็เฮ็ดแล้วดอกมันหลานนั่นติ
บานนี้งวดสิมานี่มีหม่องไหนแน่ครับ อันนี้แม่นบ่
แม่นอันนั้นคือสูตรเต็ม
อันนี้เตรียม
เต็มบนอันนั้นบนอันอันนั้นตัดออกให้แม่นอันอันทางข้างเหลือตัดออกไปแด่แล้ว
เตรียมบนอันนี้เตรียมล่างบ่ครับ อันนี้บ่แม่น
แม่นตัดออกให้
โอ้เอาตัวนี้บ่ครับ
แม่นอันอันนั้นสูตรเต็ม อันนี้สูตรจก
อันนี้จกมาแล้ว
โอ้มีสูตร
อันนี้จกมาแล้ว
มีสูตรต้มและสูตรจกพร้อม
แม่นอันนี้สูตรจก
อันนี้ อันนี้สูตรจกบน อันนี้สูตรจกล่าง
แม่น แม่น
มากระซ้ำตาแล้วตัวนี้
อืม
เออเอาสูตรจก
เอา
บ่มันอาจสิเหลือน้อยกว่านี้อีกก็เว้าบ่ได้นะ
ตั้งไว้ก่อน
ครับ
สูตรเต็ม
เอาพี่น้อง
แต่ว่าส่วนใหญ่มันสิไปคลิปแรกนี่ล่ะมันเข้าแล้วโลด
เอาพี่น้องก็รอรอลงพิมพ์ก่อน
ยามใดก็ได้
เดี๋ยวลงพิมพ์สิมันจกให้
สูตรโจกเด้อแม่เพชรว่า
สูตรจกสูตรจก
ส่วนมากมันสิเข้าชุดแรก งวดแรกเลยแม่นบ่จ้ะ
แม่นมีแต่ว่ามีแต่ว่าต่อไปเราตัดออกมันเหลือน้อยตัวเราลงไปสุดแรกนี่ส่วนใหญ่มันก็สิเข้าแล้วนะ
ครับ
ก็สิมีตัวเข้าแล้ว แต่ว่ามาอีกรอบรุ่นก็คือเราตัดให้มันน้อยลง
แต่ว่าที่แน่ๆนี่มาเที่ยแรกนี่คือเข้าเลยถูกเลย
คู่เที่ยนี่ล่ะคู่เที่ยรอบแรกคือให้ไปรอบแรกตัวที่เราเลขวิ่งเลขอันจับคู่ไว้น่ะก็มันมันก็สิไปรอบแรกคู่เที่ย
มันเป็นสูตรเต็มเนาะแม่เพชรเนาะ
จ้าแต่ว่าเราก็ถ้าเบิ่งเราตัดอีก ยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้เฮ็ดเลขดับหมดซุตัวน่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีดับอยู่ อันนี้เฮ็ดดับตั้งแต่ดับทุกหลัก
อืม
บน บนดับศูนย์เงินเนี่ย
งวดนี้
ดับบน
แม่นล่างดับหนึ่ง
ดับเอาอยู่บ่แม่
อยู่บ่มีพลาดบ่บ่พลาดจักเที่ยแม่น
อยู่ทุกรอบ
บนดับศูนย์
งวดที่ผ่านมาแม่เพชรบอกว่าดับหยังก่อครับ
ดับสามบนสี่ล่าง
เรียบร้อย
<laughs>
ดับเอาอยู่
อยู่ อันทุกหลักนี่อยู่ คือดับสามมั้งหั่นเนาะสามก็บ่มีให้เห็นในหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยคือบ่มีสี่นี่ดับล่างนี่ก็สี่นี่บ่มีหลักสิบหลักหน่วย
สองมกราดับหยังก็แม่เพชร
บนดับศูนย์ล่างดับหนึ่ง
ล่าง ล่างดับหนึ่ง
อันนี้ดับทุกหลักนะ
ดับทุกหลักคือศูนย์กับ
บ่มาเทิงหลักร้อย
แม่นเออ
หนึ่ง
อันอันคืออันศูนย์เนี่ยบ่มาฮอดหลักร้อยสิมาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบ่มาเลยศูนย์เนี่ย บน
ดับดับศูนย์บน
แม่นล่างดับหนึ่ง
เจ้าไม่เห็นเพิ่น
ล่างดับหนึ่ง
นะตัวเลขนะ
อันดับอันทุกหลักนี่คือคืออยู่อยู่ทุกงวด แต่ว่าอันอื่นมันก็มีอันนั้นอันอันอื่นน่ะมันก็มีหาหลุดอยู่แต่ว่าอันใดหลุดก็คือตัดถิ้มเพราะว่าคันหลุดมันก็เสียโลดเด้เฮา
ดับเอาอยู่เลย
มันก็หมดโลดเด้คันมันหลุดตัวหนึ่ง คันอันใดหลุดก็คือตัดออกเลย
แม่เพชรครับ
บ่เอา
ดับสนิทสิทธิ์หามลงในงวดปีใหม่นะครับ วันที่สองเป็นตัวใดครับ
บนระดับศูนย์
บนดับศูนย์
ดับทุกหลักร้อยสิบหน่วย
ดับสนิทเลย
แม่น
ล่างนะแม่
ล่างดับหนึ่ง สิบหน่วยคือกันหนึ่งบ่มา
หนึ่งไม่มา ครับ
บ่มาให้เห็น
บ่บ่มาให้เห็นเลย
บนนี้ดับ
คันคันมันบ่หลุดเด้เนี่ย
ค่ะ
บนนี้ดับสามตัวเลยบอกแม่
แม่นดับทั้งทั้งอันร้อยสิบ
หลักหน่วยหลัก
ทุกหลัก
หน่วยเลย
สิบหลักร้อย
อืม
ไม่มาให้เห็น
บ่มาเลยเพราะว่ามันดับดับทุกหลักเลย
ดับสนิทอีหลี
มีตัวใดนะแม่
มีศูนย์ตัวเดียวหั่นล่ะคือดับทุกหลักนะคือศูนย์
ครับ ครับ
สำหรับหนึ่งเด้แม่
ดับหลักร้อย หนึ่งน่ะดับแต่ล่างน่ะดับหลักสิบหลักหน่วยล่างน่ะคือบ่มาแต่ว่ามาบนเนี่ยได้
อ๋อบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
คือศูนย์นี่ลงล่างก็ได้ แต่ว่าบนนี่คือบ่มา ลงล่างก็ได้แต่ว่ามันก็บ่ค่อยมาดอกโดนๆก็บ่มาเทื่อนึงแต่ว่าก็มีมาอยู่ หมายถึงว่าดับบนน่ะมันลงล่างได้อยู่
อ่าฟังคักๆเด้อ FC
บนเป็นบนล่างเป็นล่างโอ้แม่
จ้า
ดับบนตัวใดก่อนแม่ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ดับบนน่ะศูนย์ศูนย์นี่บ่มาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนี่คือบ่มาเลย
ทุกหลัก
บ่มาเลย
แต่มันอยู่ทุกหลักดับทุกหลัก
ครับ
ล่าง
ล่างนี่ดับหนึ่ง
อันนี้คือ
ทุกหลัก
หนึ่งทุกหลักสิบก็บ่มาหน่วยก็บ่มาแต่ขึ้นบนได้หนึ่งน่ะขึ้นบนได้ศูนย์ก็ลงล่างได้แต่บนนี่บ่มา
สำหรับล่าง สูตรดับ
ดับ
บนล่าง
สนิทสิทธิ์หามลงแม่เพชรเมืองอุดรนะครับ บนนะครับศูนย์ไม่มาทางหลักร้อย หลักหน่วยหลักสิบนะครับ ล่างมันบ่มาตัวใดก็แม่ล่าง
ล่างน่ะบ่มาหนึ่ง
หนึ่งบ่มาเด้อครับเด้อล่าง
หนึ่งทั้งสิบทั้งหน่วยบ่มา
สามหลักบ่มาเลย สิทธิ์หามลงเลยเนาะแม่เนาะ
เอาบาดนี้
แม่
บ้านไปแข่งกีฬาสี
ต่อไปบาดนี้
ได้บ่
มาว่ากันสำหรับชุดเต็ม วันที่สองมกราคมหกเก้า แม่เพชรมีตัวใดที่นำเสนอให้พี่ให้น้องเฮา
เลขวิ่งเลขวิ่งบนนะมีมีเก้ากับเจ็ด
วิ่งบนเก้ากับเจ็ด
แต่ว่าส่วนตัวของแม่แม่คือมักเก้า มักเก้ารอบนะ
ครับ
คิดว่า เก้าสิมาล่ะรอบสิมาเนี่ย
วันวันที่สองนี่บอกค่ะแม่
จ้า
เก้านี่มาแน่
คิดว่า คือเป็นน้ำเจ้าของมักซื่อๆกับประจัก
บนหรือล่างก็แม่
บนนะในบน
บน
บนวิ่งเก้ากับเจ็ด
อ๋อล่างค่ะ
บนเก้ากับเจ็ด
ล่าง
เก้ากับเจ็ด
ล่างน่ะสามกับหก
สองมกราคม
ล่างสามกับหก ให้ว่า
แต่ว่าคิดล่างนี่คิดว่าหกมา
หกมาแม่นบ่แต่ว่าให้วิ่งสามกับหกแม่นบ่ครับ
จ้ะ แม่น
ถ้าซื้อบ่ติ
เมื่อนี้แม่เพชรตัดให้จับให้แล้วมีตัวใดแน่จ้ะ
ไปหลายโตอยู่หลายหลายโตอยู่แม่ก็จื่อบ่ได้แล้ว
โอ้เพราะว่าแม่เพชรบ่ทันได้ตัดบ่ทันได้โจกออกมาบ่
หมดแล้ว จ้า จกออกมาแล้ว
จกแล้วตัวโจกมีตัวใดแน่แม่
หกตัว ตัวจก
แล้วจำว่าได้แล้วมันหลาย
จำบ่ได้แล้ว
อืม
มันหลายตัว
มันหลายตัว
จำบ่ได้
มันหกตัวหก
เพราะมัน
อ่ะรอ
ตัวพุ่นน่ะ
เป็นมันเป็นเลข
สักครู่เด้อพี่
มันหก
คำนวณ
น้อง
ตัว
เนาะแม่เนาะ
เลขคำนวณ
รอก่อนรอก่อน
เอาเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ
อันเลขเลขห้าตัวเนี่ยห้าตัวนี้เบิ่งเลยเนี่ยมันสิมาครบทั้งสามตัวเนี่ยผู้ใดจับได้ก็ไปจับเอา
หาตัวใดแม่ซี่แน่จ้า
มีตัวใดเนี่ยครับ
ซี่ซี่
มี มีมีสามมีห้ามีหกมีเก้ามีสอง
นี่คือเป็นตัวหลักมันบ่ค่ะ
อันนี้คือคือเฮาหมุนใส่กันเลยเนี่ย
ตัวหลักงวดวันที่
จับใส่กันเลย
เอามาจับใส่
สองนี่
แม่นเอามาหันใส่กันเลยเนี่ยให้มันเป็นเลขสามตัวผู้ใดหันได้ก็หันหันเอาก็ได้เนี่ย
กันเลย จ้า มีตัวใดแน่กว่าแม่
มีห้ามีสามมีห้ามีหกมีเก้ามีสอง
มีสามมีห้ามีหกมีเก้ามีสอง
เป็นเลขห้าตัวมันบ่แม่เพชร
แม่นเลขห้าตัวเฮามาหันใส่ให้มันเป็นเลขสามตัวมันสิได้สิบคู่
เอามาจับกันเอาพี่น้อง
มันสิได้สิบคู่
แม่นแต่ว่าอันนี้หันหันหันอันนี้เอาแต่ตัวเจ้าของมักนะคิดว่าเรื่องงวดนี้คิดว่าสองเก้าสองเก้ากับสามเก้านี่มันสิส้นหลายสูตรคือเฮ็ดแล้วนะมันสิส้นหลายสูตรแต่ว่ายังบ่ทันได้มั่นใจว่าตัวใดสิมาตัวเดียวนะยังบ่ทันได้มั่นใจเพราะ
ค่ะ
แม่เพชรมั่นใจสองเก้ากับหยังก่อค่ะ
ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดหมดซุสูตร สองเก้ากับสามเก้ามันสิส้นหลายสูตรแต่แต่เฮ็ดตัวเดียวโดดๆคือสิวิ่งตัวเดียวโดดๆนะยังบ่ทันได้ได้อยู่นะเพราะว่าเราต้องเฮ็ดหลายสูตรใส่กันมันตัวใดมันสิหลายที่สุดจั่งสิเอาตัวนั้น
แม่เอาลงก่อนก็ได้จ้า
บัดนี้ช่วงต่องวดนี้
แม่เพชรครับ ผมเดินทางมาทางไกลอยากให้แม่เพชรจับคู่ให้สองตัวสามตัวเน้นๆนะครับ ชุดเดียวหางเดียวแม่เพชรจะให้ตัวใดครับ
ชุดเดียวหางเดียวนี่เด้อสิให้เก้าสองเก้าคันมันหาบเนาะแล้วก็สามสองเก้าเท่านั้นเพราะว่ามักสอง
เก้าสองเก้า
เก้าสองเก้า
เก้าสองเก้ากับสามสองเก้า
อันนี้คือชุดเน้นก่อนต่องวดนี่เนาะมันบ่แม่เพชร
จ้า มักคันว่าเพิ่นว่ามัก
สามสองเก้า
สองเก้าสามเก้า
เก้าสองเก้าครับนี่ก็แม่
สามสองเก้า
สามสองเก้าให้แค่นี้บ่ครับเน้นๆ
จ้า แม่นเลขสองตัวก็ให้สามเก้าสองเก้าเท่านั้นล่ะแต่ว่ามั่นใจสองเก้า
สองเก้านี่มั่นใจที่สุด
มั่นใจสองเก้า แม่น
สำหรับงวดวันที่สองมกรานี้บ่แม่
จ้า
จัดให้สำหรับคนทุนหน่อยเนาะแม่เนาะเอาแค่นี้เนาะครับเนาะ
จ้า
เก้าสองเก้าสามสองเก้า
แม่นเลข
ครับ
สองตัวก็สองเก้า
สอง
สองเก้าเก้าสองหลักกลับโหลด
ค่ะ
ทั้งเทียมมันก็ออกตัวกลับ
ครับ
เดี๋ยวนี้มันออกตัวกลับมาสามงวดแล้วเด้
แม่เพชรสำหรับแนวทางสองตัวละครับ
สองตัวสองเก้าสามเก้าเท่านั้น
สองเก้ากับสามเก้าเนาะแม่เนาะ
จ้าแต่ว่าก็กลับไปจักหน่อย มันออกตัวกลับมาสามงวดแล้วเรียก
ค่ะ
อ่ะเป็นตัวเลขแนวทางของแม่เพชรเมืองอุดรนะครับสองเก้าสามเก้านะครับสำหรับแนวทาง
มีหกหกเจ็ดหกแปดเจ็ดแปดศูนย์สองศูนย์แปดศูนย์เจ็ดมักมักอยู่อย่างนี้หกแปด
หกแปดเม็ดเดียวป่ะครับ
หกแปดกับเจ็ดแปด
ล่างใส่น้ำยังท่าน
เลขล่างตัวใดเขียนลงมา
ย้ำอีกนิดนึงค่ะแม่ชุดล่าง
หกหกแปดกับเจ็ดแปด
หกแปดเจ็ดแปด
ชุดล่าง
ชุดล่างเลย
ชุดเต็มชุดแบบประหยัดไปเด้อครับเด้อหกแปดกับเจ็ดแปดบอกแม่เพชร
จ้าหกแปดกับเจ็ดแปด
สำหรับคนทุนน้อยเอาทอนี้เนาะครับเนาะสำหรับชุดเต็มเดี๋ยวให้เบิ่งจากแม่เพชรอีกครั้งหนึ่งเนาะแม่แม่เพชรเนาะ
จ้า
หกแปดเจ็ดแปด
เน้นๆเลย
เพชรเมืองอุดร
เขียนเลย
วันที่สองมกราคม
อย่าลืมเด้องวดที่ผ่านมาแม่เพชรเป็นให้หาสองเต็มๆนะครับอ่ะฝากติดตามใหม่นะครับ ขอโชคดีในวันปีใหม่นะครับ
อืม
เมืองอุดร
โชคดีมีโชคลาภ
แน่นอนแม่เพชรเอียงกับฉายาเลย
เมืองอุดร
แม่เพชรเมืองอุดร
แม่โนแม่
แม่เพชร
เมืองอุดรนั่นเนาะครับนี่เนาะ
จ้า
คนที่เมียกระดอน
แม่เพชรร้อยงวดแม่นบ่ฉายา
ร้อยงวด ไม่เคยผิด
จักปีก่อนแม่แม่ก็รถ
โอ้หลายปีแล้วแต่ว่าปีนี้ที่มันก็มีรุดแต่อยู่แต่ว่าเลขวิ่งนี่มันบ่ค่อยหลุด
น่ะ
อันนี้สำหรับชุดคนทุนน้อยของแม่เพชรนะครับ โชว์ให้ fc เบิร์กเนมชุดประหยัดที่สุดนะครับ
อันนี้ชุดประหยัดแล้วเด้อพี่น้องนี่
ประหยัด
สำหรับคนทุนน้อยนะครับ
บางนาแม่
อืม โอเคครับ โอเคครับ
หันมาทางนี้นิดนึงแม่จะอยู่ตรงกลางพ่อพ่อจะ
อันนี้จัดให้คนทุนน้อยนะครับสำหรับปีใหม่นะครับของขวัญปีใหม่
อภิสอขอเสียงสรุปเนี่ย
แม่มาทางนี้น้ำเลยค่ะนิดนึง
ทุนน้อย
จ้านี่ค่ะ ชุดทุนน้อยนะคะ ของแม่เพชรนะคะ เมืองอุดรนะคะ
จัดหนักจัดเต็ม
ทุนน้อยงบน้อยทุนน้อย
นิดนึงแม่นิดนึงพ่อ
ไปพูดนะคะ
แม่ย้ำให้แน่ค่ะ ย้ำย้ำเด็ดเด็ดให้แน่
ย้ำเด็ดๆว่าติ
ว่าจะไหนมาจังไดนี่สามตัวกับสองตัวนี่แม่
สามตัวสองตัวนี่คือคือแม่เฮ็ดออกมาแล้ว มันได้จั่งซี้แต่ว่าตัวแม่มักก็คือสองเก้า
ค่ะ ค่ะ
ล่างก็คือหกแปดกับเจ็ดแปด
จ้าแม่
หาซื้อลอตเตอรี่ไว้
นี่เป็นงบน้อย
จ้า
งบหน่อยทุนหน่อย
ชุด ชุดเตรียมที่หลายคนนี้
แม่นชุดเต็มหลายกว่านี้ แต่ว่าชุดเต็มก็มีโอกาสหลายกว่าชุดงบน้อย
มีโอกาสถูกหลายกว่า
แม่นเพราะ
สองตัวเน้นๆสามตัวเน้นๆแม่ขออย่างละหาง
สามสองตัวเน้นๆก็มักสามสามสองเก้าสามเก้าสองนี่ล่ะ
ค่ะ สองตัว
สองตัวก็มักสองเก้า
จัดไปพี่น้อง
อันนี้บน
ล่างคุณแม่
ล่างหกหกเจ็ดกับหกโอ้เจ็ดแปดกับหกอันแปด
เน้นล่างตัวใดแม่
เล่นหกแปดกับเจ็ดแปด
แม่เพชรร้อยงวดนะคะ เมืองอุดรนะคะ FC งวดที่แล้วนี่หาสองมันมาค่ะ
จ้า